สวัสดีครับ ผมไปจากช่อง Pipepolar นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแชร์ข้อควรระวังเวลาที่เรากดซื้อ DLC Sunbreak แล้วก็วิธีเช็คโซนแบบคร่าวๆ เพื่อไม่ให้เราซื้อพลาดกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า คือเรื่องอะมันมีอยู่ว่าตัวผมมาเล่นตลับโซน USA นะครับ แล้วก็จะซื้อ DLC Sunbreak จาก store มาเล่น แต่ว่าดันเช็คโซนไม่ดีทำให้ซื้อ DLC ผิดโซนครับ รอบแรกเนี่ยผมซื้อ DLC โซน Japan มาก่อน แล้วค่อยมาเจอว่ามันใช้กับตลับโซน USA ของผมไม่ได้ ก็เลยจะต้องมากดซื้อ DLC โซน USA ใหม่อีกรอบนึง สรุปคือเสียตังค์ไป สอง รอบก็เลยจะมาทำคลิปสอนวิธีเช็ค จะได้ไม่มีใครมาซื้อผิดแบบผมนะครับ ถ้าเอาให้ง่ายสุดเลยเนี่ย ก็ให้เราเข้าไปที่ Nintendo eShop จากในเกมนะครับ ถ้าเกิดว่าโซน eShop ของเราไม่ตรงกับตลับอ่ะ มันก็จะขึ้น Error แบบนี้ครับ ในกรณีแบบนี้เนี่ยคือเราจะต้องไปเปลี่ยนโซนของ Nintendo Account ของเราให้ตรงกับโซนของตลับก่อนนะครับ เราอย่าไปเข้า eShop จากในเครื่องแล้วกดซื้อนะครับ สำหรับวิธีการเปลี่ยนโซนของ Nintendo Account เนี่ยก็ให้เราลองเข้ามาตามนี้เลยนะครับ ตรงนี้ผมล็อกอินเอาไว้แล้วมันก็เลยเข้ามาหน้า Account ของผมเลย แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้ล็อกอินเนี่ยก็จะขึ้นหน้าต่างให้ล็อกอินแทนนะครับ ให้เรากดเปลี่ยนโซนให้ตรงกับตลับตรงนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนเสร็จหมดแล้วเนี่ยเวลาที่เราจะเข้า eShop อ่ะมันจะให้ล็อกอินใหม่ด้วยนะครับ แต่ตอนที่เราจะซื้อ DLC เนี่ยผมก็แนะนำให้เราเข้า eShop จากในเกมเพื่อความชัวร์นะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนโซนของ Nintendo Account ให้ตรงกับตลับเรียบร้อยแล้ว มันก็เลยไม่ขึ้น Error แบบในตอนแรกแล้วนะครับ ถ้าเราซื้อจากตรงนี้คือปลอดภัยสุดแล้วครับ มาถึงตรงนี้ผมจะแถมเรื่องวิธีการเช็คโซนของตลับเกมอีกนิดนึงก็แล้วกันนะครับ วิธีการเช็คโซนที่ง่ายที่สุดเนี่ยให้เราดูที่ตลับของเราได้เลยนะครับ ลองดูภาพตามไปด้วยแล้วกัน คือว่ามันจะมีโค้ดบอกอยู่ที่ตลับแบบนี้ครับ อย่างเช่น Monhan Rise ของผมเนี่ยจะเป็นโซน USA ครับ แต่ว่าชินจังอาจจะเป็นโซน Japan นะครับ หรือถ้าเกิดว่าเราอยากจะดูที่กล่องเนี่ยเราก็จะสามารถดูได้จากสัญลักษณ์การจัดประเภทเกมได้ครับ อย่างตัว T เนี่ยก็จะเป็นการจัดประเภทของโซน USA ครับ ส่วน Zero A เนี่ยก็จะเป็นการจัดประเภทของโซน Japan นะครับ นอกเหนือจาก สอง วิธีนี้เรายังสามารถดูได้จากหน้า Home ก่อนเข้าเกมได้ด้วยครับ ให้เราเลือกไปที่ตัวเกมแล้วก็เข้ามาที่หน้า Support Information นะครับ แต่ผมว่าเช็คที่ตลับเนี่ยก็น่าจะง่ายที่สุดแล้วล่ะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะจบลงตรงนี้นะครับ ถ้าใครจะกดซื้อ DLC เนี่ยก็ระวังระวังกันหน่อยนะ อย่าพลาดเสียตังค์สองรอบแบบผมนะครับ ถ้าใครสนใจข้อมูลเกี่ยวกับเกมนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันเอาไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดข้อมูลในคลิปต่อๆไปครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวก่อน สวัสดีครับ